สวัสดีค่ะ วันนี้สาวอีสานจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศชนบทค่ะ ตอนนี้ก็เลิกงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางขึ้นไปบ้านพักตากอากาศค่ะ ตอนนี้เป็นวันหยุดยาวนะคะ 3 วันติดค่ะ เราก็ไม่รอช้าค่ะ ขับรถขึ้นไปบนเขาเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำนะคะ ไม่ใช่สิ บรรยากาศตอนประมาณบ่าย 2กว่าค่ะ รถลาก็จะเริ่มมีแล้วนะคะ เราก็ขับมาเรื่อยๆค่ะ วิวชนบทก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ถ้ามีหิมะ ผสมกับปนกับ เอ้ย ไม่ใช่สิ ถ้ามีแสงแดดส่องมากระทบกับหิมะนี่ บรรยากาศจะสวยมากค่ะ แล้วเราก็ขับออกมานะคะ ซอยเล็กซอยน้อย เพราะว่าเราจะไปที่บ้านพักตากอากาศค่ะ เราก็ต้องแวะโน่นแวะนี่กว่าจะถึงนะคะ บรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยหิมะค่ะ ยิ่ง ช่วงนี้นะคะ หิมะถล่มลงมาอย่างหนัก มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถนนหนทางดูค่ะเพื่อนๆ ตรงที่เป็นสีดำนะคะ เป็น สำหรับรถ แล่นไปแล่นมานะคะ ก็เลยทำให้ตรงนั้นอาจจะมีน้ำแข็งบ้าง หรือไม่ก็อาจจะไม่มีน้ำแข็งนะคะ เหมาะในการขับขี่ค่ะ ส่วนเพชรเนี่ย เวลาปั่นจักรยานเราก็จะปั่นตามร่องรถนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ได้รื่นหิมะค่ะ ค่ำมารถก็เริ่มติดแล้วนะพี่น้องค่ะ แต่บรรยากาศยังสวยค่ะ ยังไม่มืดนะคะ เพราะว่าเวลาจะมืดนี่ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณบ่าย 3บ่าย 4นั่นเอง เนี่ยเริ่มเข้าแล้วค่ะ รถก็เริ่มติดนะคะ ออกมาหน่อยนึงก็มืดตื้อๆค่ะ ต้อง เติมแบตค่ะ เราก็มาจอดที่ของเทสลานะคะ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ ที่นี่ก็ดีค่ะ มีทั้ง ซูเปอร์มาร์เก็ต มีทั้งที่จอดรถ แล้วก็มีทั้ง อาหารข้างทาง เราก็จะได้ทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยนั่นเองค่ะ ก็คือจอดที่เดียวคุ้มทุกที่นะคะ ปกติเราจะขึ้น บ้านพักตากอากาศ เราก็ต้องแวะซื้ออาหารค่ะ เพชรก็จะพาเพื่อนๆมาดูนี่เลยโซนดอกไม้นะคะ วันนี้เพชรไม่ซื้อนะคะ เพชรจะจ่ายตังค์อย่างเดียวค่ะ ก็ร้านซูเปอร์เขามีเสื้อผ้าขายอะไรขาย เวลาคนขึ้นบ้านพักตากอากาศลืมเสื้อลืมอะไรเงี้ย เขาก็มีขายค่ะ อุ๊ย ดูตัวนี้น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารัก นี่ก็โซนอาหารค่ะ ก็เป็นพวกตู้แช่แข็งนั่นเอง เพชรก็ได้แต่ดูนะคะ ช่วงนี้ได้แต่ดูจริงๆค่ะ เราแตะต้องไม่ได้เลย นี่ค่ะ พอมาถึงทางแยกนะคะ ก็จะแยกไปที่ทรีซี เขาทรีซีนี่เอง ตรงนี้ขับรถนะคะ เราขับได้ประมาณอยู่ที่ 80 นะคะ ห้ามเกินนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีกล้องจับค่ะ ถึงแม้เราจะขับเร็วนะคะ ผ่านกล้องไปแล้ว แต่ว่ากล้องข้างหน้าเขาก็จับเวลา ถ้าคุณขับ 80 ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ต้องระวังค่ะ เพราะว่าน้องชายแฟนเพชรก็เคยเจอมาแล้วนะคะ จ่ายไป 5-6 พันโครนนะคะ การขับรถเร็วที่นี่ก็แล้วแต่ค่ะว่าเราขับเร็วเกินขนาดไหน ก็จ่ายไม่เท่ากันนะคะ นี่เข้ามาถึงนะคะ สองเลนค่ะ ขับรถยากมากนะคะ ถ้ามีใครขับช้านี่ก็คือคุณก็จะติดแหงกไปอย่างนั้นนะคะ ขับรถต้องระวังค่ะ เดี๋ยวกวางวิ่งตัดหน้า แล้วเวลาเราเบรกนี่ เราก็ต้องระวังสุดๆ ยิ่งถนนลื่นด้วย มีหิมะด้วย การเบรกอย่างที่บอกนะคะ ว่าเราจะเสียหลักหรือไม่ ก็ใช้เวลานานกว่าจะเบรกได้นะคะ เราจะเบรกไม่ได้ทันทีเลย บางทีเบรกเร็วๆ ก็เสียหลักได้นะคะ อุบัติเหตุต้องระวังค่ะ อย่างที่เราขับมานี่ต้องระวังสุดๆ ดูนะคะ เส้นทางอาจจะดูว่ามืดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ววิวหิมะก็ไม่มืดเท่าไหร่นะคะ มันสวยมากเลย แล้วก็ได้แบบว่าผ่อนคลาย แต่ดีมากเลยมีรถข้างหน้าด้วยนะคะ นี่เราก็ขึ้นมาถึงแล้ว